สวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนก็จะบอกเกี่ยวกับเว็บเกมโซนไทยเว็บนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ว่ามีอะไรบ้าง 1นะคะ ก็จะมี ID เกม
ตรงนี้เลยค่ะ
มีบัตรเติมเกม
ตรงนี้
มีสินค้าไอที
ตรงนี้ค่ะ
มีระบบชำระเงินง่ายๆ ระบบอัตโนมัติ 3 ช่องทาง
ตรงนี้ ตรงนี้
และที่สำคัญยังมีระบบสุ่มรางวัลบัตรเติมเกมมูลค่าสูงสุด 1,000 บาทด้วยนะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะบ๊ายบาย
โอเคครับผมนะก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง KDMFF เหมือนเดิมนะครับผมโอเคนะครับทุกคนจำคลิปนี้ได้ไหมก็จะเป็นการแจกรหัสนะครับของ ID นี้เลยนะครับผมก็คือวันนี้นะครับพี่จะทำการแจกนะครับทุกคนนะฟังพี่ก่อนว่าพี่จะแจกในช่วงไหนถ้าทุกคนฟังพี่ตอนนี้นะครับพี่จะทำการบอกเนาะเพราะว่าคลิปนี้นะครับเราไม่ได้ทำการใบ้ในคลิปนี้นะเพราะว่าเราจะทำการส่งให้ใน Facebook นะครับผมแต่ว่าทุกคนครับก็คือพี่มีแอปหนึ่งนะครับผมไม่เชิงว่าเป็นแอปการพนันไม่ใช่นะครับผมก็คือไม่ใช่พวกบาคาร่าเสียเงินจริงนะครับแต่คือเป็นแอปนะครับที่หาเงินให้กับน้องๆเนาะก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับคือพี่จัดกิจกรรมแน่นอนนะครับทุกคนครับผมคือถ้าเล่นครบ1ชั่วโมงนะครับ ทักเพจมานะครับพี่จะส่งรหัสให้เลยทันทีนะครับผมถ้าใครที่ทำได้ก่อน1ชั่วโมงนะครับพี่จะทำการส่งให้เลยนะครับ 100% นะครับผม 100% เลยนะครับแล้วก็แอปตัวนี้นะครับก็เป็นแอปหาเงินนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมเนาะโอเคนะครับผมก็ป่ะเข้าเรื่องสำหรับ ID นี้ก่อนนะครับสำหรับ ID นี้นะครับพี่จะบอกให้ว่า มัน คือแบบก็ไม่ค่อยจะมีของเท่าไหร่นะครับแต่ก็คือพอโหดนะครับพอโหดมากเลยนะครับทุกคนดูเห็นเสื้อผ้าไหมก็ถือว่าก๊อตมากเลยนะครับทุกคนดูหมวกนะครับผมหน้ากากนะครับก็ถือว่าเป็น ID ที่ มีของดีเยอะๆเลยนะครับแต่ยกเว้นชุดของผู้หญิงนะครับรู้สึกว่า ID นี้ไม่ค่อยมีตัวละครผู้หญิงเยอะสักเท่าไหร่นะครับผมสำหรับเสื้อผ้าที่จะใส่นะ ส่วนมากจะมีของผู้ชายนะครับทุกคนดูส่วนมากจะมีของผู้ชายแทนนะครับเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันที่กางเกงดีกว่ารองเท้ามันก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า นี่เราไม่เท่าไหร่นะก็จะประมาณนี้แหละพี่ก็ขี้เกียจดูละก็มันของมันไม่ค่อยมีเนาะแล้วก็ไปดูกันที่นี่นะครับเป็นอื่นๆนะครับว่ามีอะไรกันบ้างอื่นๆอ่ะ โอเคมีคิตตันอยู่1คิตตันนะครับผมป่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกระเป๋าอะไรพวกนี้ก่อนละกันก็คือพี่เคยให้น้องๆดูแล้วนี่หว่า ก็ยังไงนะครับใครที่อยากจะได้นะครับนะพี่เคยให้ทุกคนดูเลยเนาะก็เอาเป็นว่าพี่จะบอกวิธีการรับไอดีนี้เลยนะครับเอาไว้ง่ายๆนะครับก็คือพี่อยากจะให้ทุกคนนะครับหารายได้เสริมนะครับรวมถึงพี่นะครับผมเพราะว่าพี่ได้รายได้จากการแนะนำนะครับน้องๆได้รายได้จากการเล่นนะครับผมป่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่ามันได้ยังไงนะครับทุกคนดูของดิอย่าพลาดนะครับเดี๋ยวพี่จะบอกนะวิธีการรับนะครับป่ะเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนนะพี่ขอแนะนำหน่อยนะครับสำหรับแอปตัวนี้นะครับผมก็คือแบบทุกคนอย่าเพิ่งด่าพี่นะว่าไอ้เหี้ยโปรโมทเว็บการพนันพี่จะบอกให้นะครับทุกคนว่าสำหรับแอปตัวนี้นะครับเราไม่ต้องเสียเงินฟรีนะครับแถมไม่พอเนาะยังสามารถเก็บเงินได้นะครับนะส่งเสริมให้เล่นนะครับแต่คือแบบมันไม่เชิงว่าจะเป็นอะไรนะก็คือเล่นในพวกยิงปลานะครับผมแต่คือพี่ไม่อยากให้ทุกคนไปเล่นในพวกบาคาร่าที่มันเสียเงินกันจริงๆนะครับแต่คืออันนี้มันไม่เสียเงินนะครับพี่ก็เลยสามารถแบบแนะนำได้นะครับผมเนี่ยไม่พอเนาะสามารถสร้างรายได้ได้นะครับ100,000ชิปนะครับจะได้เท่ากับ20 บาทนะครับด้านบนทุกคนเห็นไหม100,000จะได้เท่ากับ20 บาทนะครับเปิดมานะครับสมัครเนาะลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับกดแล้วก็ทุกคนสมัครมาตรงกล่องจดหมายนะครับเราจะได้ฟรีนะครับ100,000ชิปนะครับย้ำว่า100,000ชิปนะครับผมเนาะแล้วทุกคนครับผมก็คือ พี่มีกิจกรรมมาใหม่นะครับก็คือถ้าทุกคนเล่นครบนะครับ1ชั่วโมงนะครับพี่จะทำการแจกของรางวัลให้นะครับสามารถติดต่อมาทางเพจได้นะครับผมโอเคไหมก็เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับทุกคนเห็นชิปฟรีด้านล่างนี้ไหม ชิปฟรีเนี่ยกดเข้าไปเนาะแล้วก็รางวัลออนไลน์นะครับ ทุกคนจะสามารถเห็นนะครับว่ารางวัลออนไลน์ของน้องๆอ่ะสามารถออนไลน์ได้เท่าไหร่นี่นะครับมันก็จะสามารถกดรับชิปได้ถ้าครบ1ชั่วโมงนะครับผมสามารถติดต่อพี่มาได้นะครับ1ชั่วโมงนะครับผมโอเคไหม โอเค1ชั่วโมงก็คืออันนี้แหละจะได้ที่1,500ชิปนะครับแล้วก็สามารถติดต่อพี่มาได้นะครับ แล้วคือ1ล้านชิปได้เท่ากับ100 บาทนะครับสามารถติดต่อมาทาง LINE ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะบอกนะครับก็คือ LINE สามารถแลกเงินได้นะครับพี่จะบอก LINE ดี LINE ที่ว่าแลกเงินจริงเนาะโอเคไหมครับผมและสามารถกดเข้าเล่นเกมได้หลายแบบมากนะครับอันนี้ก็คือยิงปลานะครับผมเล่นแบบชิวๆคลายเครียดเนาะไม่ต้องเสียเงินจริงนะครับไม่ต้องไปเล่นหรอกพวกบาคาร่านะครับเสียเงินนะครับผมโอเคไหม นี่นะครับสำหรับเกมยิงปลานะครับนะก็ไม่ต้องเล่นไพ่อะไรหรอกทุกคนยิงปลาดีกว่านะโอเคไหมก็กดแค่กดแบบนี้นะครับยิงยิงยิงเนี่ยได้60 บาทดูทุกคนดู นี่ได้เงินเยอะนะครับผมโอ้โหก็จะจัด ทุกคนดูดิ คือชิวๆไปเลยครับไม่ต้องอะไรเยอะนะครับนี่ทุกคนดู นี่นะครับหาเงินชิวๆไปนะครับถ้าได้เงินเยอะนี่130,000นะแป๊บเดียวก็ถึงนะครับแป๊บเดียวก็ถึงนะครับนี่พี่ยิงให้ดู แป๊บเดียวก็ถึงครับผมดูทุกคนดู โอเคไหมครับทุกคนยังไงนะครับเดี๋ยวพี่ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่แปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับโหลดเข้ามากันเยอะๆนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม